ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวเลยทีเดียวนะครับสำหรับนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจที่ไม่ว่าจะหยิบจับเสื้อผ้าหรือว่าชุดแบบไหนมาสวมใส่ก็ดูดีไปหมดเลย อย่างรูปล่าสุดที่เจ้าตัวได้โพสต์เป็นรูปที่ใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นที่ดูแล้วแอบเซ็กซี่เลยทีเดียวครับเจ้าตัวก็เผยว่าส่วนมากเนี่ยจะเลือกชุดให้เหมาะสมกับสถานที่มากกว่า อย่างชุดว่ายน้ำที่ใส่ก็ไม่คิดว่าจะหวือหวา จริงๆแล้วตั้งใจใส่ไปเล่นน้ำกับหลาน แต่ด้วยบรรยากาศสถานที่สวยเนี่ยก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้
เพราะบางคนบางลุคก็แบบไม่เหมาะ อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้ดูหวือหวาก็คืออาจจะดูเรียบๆเนาะแต่ก็คือเป็นสไตล์แบบที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คือคิดว่าไปที่ไหนเราก็แต่งให้มันเขาเรียกว่าเนาะตามสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าวัดก็เป็นแบบนี้แต่จริงๆผ้าไทยหรือผ้านุ่งมันไปได้ทุกที่อยู่แล้วไปจังหวัดไหนเราก็ใส่ไปได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ในชุดอื่นๆแพนก็พยายามจะดูให้มันแบบเหมาะสมแต่ละสถานที่
ก็มีการสลัดผ้าใส่ชุดว่ายน้ำเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะอย่าเรียกว่าสลัดผ้าเลยรู้สึกเกรงใจ <laughs> คนอาจจะบอกไม่ไม่ได้คือคิดว่าตัวเองคงไม่ได้ใส่แล้วดูหวือหวามากอะไรเงี้ยนะคะก็ดูเป็นแบบเรียบๆตามตามตามสไตล์เรามากกว่าสถานที่มันสวยเราก็มีชุดว่ายน้ำเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็คือจะต้องมีเตรียมเผื่อไปอะไรเงี้ยค่ะก็อ่ะนิดนึงไหนๆได้เล่นน้ำกับหลานๆแล้วเราก็ถ่ายรูปลงด้วยสถานที่เขาสวยด้วย
เตรียมไว้ไหม?
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ